จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อก็ได้จัดการประกวดนะครับธิดาชานุมานนะครับเพื่อเฟ้นหาสาวงามมากความสามารถนะครับให้เป็นทูตวัฒนธรรมพร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดธิดาชานุมานนะครับประจำปี 2567 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับในงานประเพณีแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 นะครับซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่บริเวณเวทีกลางริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะครับโดยจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้ชมครับได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอำเภอชานุมานสภาวัฒนธรรมอำเภอชานุมานนะครับพร้อมทางส่วนราชการสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่นะครับได้ร่วมกันจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุอำนาจเจริญนะครับประจำปี 2567 ขึ้นนั่นเองนะฮะ และครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการจัดงานเป็นเทือที่ 11 แล้วครับผู้ชมครับพร้อมทั้งได้มีการจัดประกวดธิดาชานุมานนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่สำคัญของประเพณีแห่ยักษ์คุนะครับเพื่อเฟ้นหาสาวงามนะครับที่เป็นลูกหลานของชาวอำเภอชานุมานนี่แหละครับจังหวัดอำนาจเจริญที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับพร้อมทั้งมีความมั่นอกมั่นใจกล้าแสดงออกมีปฏิภาณไหวพริบนะครับผมพร้อมทั้งนะฮะมีหน้าตาที่สวยสดงดงามนะครับพร้อมทั้งที่เป็นทูตวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อที่สิซอยนะครับสืบสานประเพณีแห่ยักษ์คุถือว่าเป็นอัตลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของอำเภอชานุมานให้เป็นที่ฮู้จักและแพร่หลายไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ และเพื่อนะครับให้ได้ทราบถึงประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกของประเทศไทยนำนะครับผู้ชมครับร่วมทั้งเป็นตัวแทนของชาวอำเภอชานุมานที่สิส่งต่อเวทีประกวดในระดับจังหวัดนะครับและก็ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์งานอำเภอชานุมานในโอกาสต่อไปนำนะฮะ สวยงามเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะก็ถือว่า
แบบนี้ต้องมอบมงกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะชานุมานก็ถือว่าเป็นดินแดนที่อยู่ติดฝั่งแม่น้ำโขงค่ะคุณผู้ชมคะมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะก็จะมีแก่งหินขันนะคะและก็แก่งขั้นสูงและก็แหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายที่คุณผู้ชมสามารถที่จะไปสัมผัสความงดงามนะคะและก็เว้าถึงตำนานของเมืองยักขุชานุมานนำนะคะไปเที่ยวได้ความรู้นำและก็ได้เที่ยวทางธรรมชาตินำนะคะ
ครับ ครับ แม่นฮะ ถึงแม้ว่าอำเภอชานุมานสิมียักษ์เป็นสัญลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ของเพิ่นแต่การเฟ้นหาสาวงามแบบนี้นี่ก็รู้สึกว่าสิเอาเป็นทูตวัฒนธรรม
ค่ะ
ทูตในการประชาสัมพันธ์ในการท่องเที่ยวนำนะฮะเลือกหาคนที่หน้าตาสวยสดงดงามอีหลีและก็มีไหวพริบปฏิภาณอีหลีกล้าแสดงออกอีหลีนะครับผมต้องมีความสามารถเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับจึงจะได้เป็นทูตวัฒนธรรมและก็ทูตการท่องเที่ยวของอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะครับ